ต่อมานะคะ อันนี้เป็นฝั่งของคริปโตนะคะ แอดก็จะพูดถึง 2 ตัวนะสำหรับตัวแรกในคลิปนี้ก็จะพูดถึง BTCUSD ก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยโครงสร้างแอดจะไม่เล่าละเอียดมากนะคะแต่ว่าสำหรับนักเรียนเนาะก็แอดพูดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบละเอียดเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาพูดกันเรื่อยๆนะสำหรับอันนี้แอดมองว่าโครงสร้างเขาเนี่ยปรับ correction อยู่ ซึ่งชุดนี้เป็น A เป็น B เป็น C นะคะ แล้วเห็นราคาช่วงนี้มันมีการดีดขึ้นเพราะว่ามันเป็นคลื่น C พอเรามา drop ใน time frame week เนี่ย เราจะพบว่าเห็นไหม ตรงเนี้ย A ใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ย B แล้วเนี่ยกำลังดีดขึ้นทำ C อยู่นะคะ จะลักษณะคือเป็น B ของ B พวกที่เป็น normal B นะคะ งั้นขา C มีโอกาสเด้งได้สูงอยู่ ได้นะ ใช้คำนี้ หรือจะ fail ก็ได้นะคะ แล้วขา C อีกแล้วอะ มันเลื่อนอะ มันเลื่อนอีกแล้วนะคะ โอ้ยเนาะ พอจะอธิบายใกล้จะจบแล้วมันตื่นเต้นนะคะ จะได้นอนสักที อ่ะ ตามขา C นะคะ ชุดนี้มันจบ B ใช่ไหม อันนี้จบ B นะ อันนี้ต่อนะคะ คือชุดนี้แบ่งปุ๊บ 1 2 3 4 5 มี 5 mono wave นะคะ มี 5 mono wave แต่ตอนนี้ลักษณะเนี่ยของขา C ชุดนี้มันดันมองเป็น pattern ของ small x wave งั้นแอดมองว่าอันนี้เป็น A B C X นะคะ ชุดนี้เดี๋ยวขึ้นไปได้อีกทำ A ตาม A ชุดนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้ลองดูนะคะ ราคาเนี่ยอาจจะมีการพักฐานบริเวณนี้นะคะ ล่วงมาก่อน เพื่อทำ A ใช่ไหม A มันก็จะมีขึ้นย่อยของเขาอีก A B C เพื่อทำอะไร อาจจะเป็น A แบบนี้ก็ได้ นี่ ถูกไหมเนี่ยตามมาอย่างนี้ A B วงกลม C วงกลม X วงกลม แล้วทำ A วงกลม ซึ่ง A วงกลมเนี่ยก็จะมี A น้ำเงิน B น้ำเงิน C น้ำเงินนะคะ เป็นแบบนี้ งั้นจุดที่จะตั้งเป็น SL นะคะ คือ low นี้ low นี้ stop loss ที่ขึ้น X จุดสิ้นสุดขึ้น X เท่ากับ stop loss นะคะ ส่วนแนวรับจะอยู่ประมาณ200 เอ้ย 20,900 นะคะ หรือจะตีเป็น 21,000 ก็ได้นะคะ จนถึง 20,570 นะคะ ประมาณนี้ ส่วนจุด take profit แรกนะคะ ไม่ได้มองไปถึง 2 นะ ไม่ได้มองไปถึง 2 ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็ค่าประมาณแล้วกันนะคะ ประมาณ 22,440 นะคะ อันนี้คือจุดที่ take profit อันแรกก่อนนะคะ มองเป็น A นะ มองอย่างนี้นะ อาจจะมองไว้จุดแรกตรงนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ